จะมีคนมาดีเบตกับกูในงานปฏิบัติธรรมอะนะ คนหนึ่งเดินเข้ามาพุ่งตัวเข้ามากูว่าใครวะ มาขอดีเบตกับกูบอกจะเป็นต้องดีเบตจะมาดีเบตกับกูในงานปฏิบัติ 2,000 กว่าคนฉวยโอกาสมากเลยจะมาสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเหรอ นั่งต่อหน้าคนเป็นพันคน กูก็บอกไปคุยกับแอดมินนุ่นแอดมินกูก็ชวนออกไปคุยทำเสียงดังโวยวายด้วยนะ ไม่ยอม เขาจะอุ้มกันแล้วสุดท้ายไม่ได้อุ้มยอมก่อนขู่ไปไง ขู่ไปว่าจะอุ้ม โวยวายสักพักไปโวยวายต่อข้างล่างทีนี้ไม่ต้องคนของกูแล้วเจอตำรวจเลยทีนี้ มันไม่รู้เรื่องไงทะเลอร์ทะล่าเข้ามางานกูตำรวจมีไม่รู้กี่คน ตำรวจในงานนะมีไม่น้อยกว่า4คนนะกูจะบอกให้ เทศกิจเนี่ยเกือบ10อปพลอีก
อาหารนี่
ทหารอีกมึงรู้ว่างานกูเนี่ยคนที่มาเนี่ยคุ้มกันกันขนาดไหนเพื่อรักษาความปลอดภัยคนทุกคนที่อยู่ในงาน เขาร่วมมือเขาประสานงานกันทุกอย่าง คนเป็นหลายพันคนนะมึงจัดงานมันต้องมีคนดูแลมันต้องมีความปลอดภัย มึงคิดว่าจัดเป็นแบบเงินเงินเงินไม่มีตำรวจเหรอ พยาบาลอ่ะวันหนึ่งเนี่ย ที่เป็นพยาบาลเวรเปรอะไรพวกเนี้ยมาอยู่ไม่ใช่เวรเปรก็เลยพยาบาลอ่ะกู้ชีพอ่ะ กู้ภัยอ่ะมาอยู่วันหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า 3-4 คนนะรถพยาบาลมี standby หมด ทุกอย่างมี standby หน่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีหมดทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเงิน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 มากัน เขา safe ทุกอย่างหมด ทะเลอร์ทะล่าเข้ามาไม่ดูตาม้าตาเรือ จะมาหาชื่อหาแสง
เกือบโดนอุ้มแล้ว
เกือบโดนอุ้มแล้วกูจะบอกให้ เกือบจะเกิดแล้วอีกนิดเดียวเองโดนคุมกำเนิดซะก่อนนะ เข้ามาจะถึงตัวกูอยู่แล้วนี่มายืนอยู่ข้างๆนี่แอดมินกลัวมือกันไว้นี่มายืนคุยกับกูแป๊บหนึ่ง กูถามว่าจะดีเบตเรื่องอะไรก็ดีเบตคุยเรื่องเที่ยวไปอะไรกูบอกว่าไปคุยกับแอดมินไปโน่นไปกูกำลังยืนถ่ายรูปอยู่เข้ามาขวางอยู่ได้ ไม่ต้องทำหอกทำหาอะไรกันอยู่ดีถ้ากูเปิดโอกาสให้ทุกคนดีเบตกับกูหมดวันๆหนึ่งกูไม่ต้องทำหาอะไรแล้วนั่งทะเลาะกับชาวบ้านอย่างเดียว กูเห็นหลายคนมากเลยอยากดีเบตอย่างนั้นอยากดีเบตอย่างนี้จะคุยอย่างนั้นจะคุยอย่างนี้ กูจะเอาเวลาที่ไหนไปคุยกับมึงนักหนา ถ้ากูเปิดโอกาสให้ทุกคนดีเบตหมดวันๆกูต้องทำหอกอะไรแล้วนั่งจะทะเลาะกับชาวบ้าน แต่ละคนก็อยากจะโต้แต่ละคนก็อยากจะเถียงเพราะมันมีความเห็นเป็นของตัวเองมันเอาความเห็นของตัวเองไปที่ตั้งไม่สนใจความเห็นของคนอื่นไม่สนใจความสัจจะความจริงไม่สนใจหลักธรรม บางทีเขากันนะไม่ใช่อะไรเขารู้ว่าความปลอดภัย และอาจารย์ได้ยินมาอีกว่าบางคนเนี่ยขึ้นมา โวยวายอยู่ข้างบนว่าทำไมพวกแอดมินต้องจองที่นั่งตรงนี้ด้วยคนอื่นเขาก็อยากนั่งเหมือนกันแล้วก็ไปขยับที่ที่เขาจองไว้ออกแล้วตัวเองก็ไปนั่งแทน แม้ถ้ากูอยู่ตรงนั้นกูจะกระโถนเขวี้ยงกระบาลให้ มันไม่รู้จักกาลเทศะ ที่แอดมินต้องนั่งล้อมอาจารย์เพราะว่าเขารักษาความปลอดภัย ใครจะพุ่งตัวมาตอนไหนก็ได้ตอนที่พวกมึงนั่งสมาธิอยู่มีคนแหลมเข้ามาแล้วกูกำลังนั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ยกำลังนั่ง สงบอย่างเงี้ยใครพุ่งตัวเข้ามาตีนถีบหน้ากูกูหงายท้องลงข้างหลังพอดีน่ะ ถ้าไม่มีคนกันไม่มีคนล้อมไว้น่ะ มันไม่รู้จักกาลเทศะเขาทำอะไรเขาวางแผนเขาวางระบบกันหมดคนมันเป็นพันคนไม่รู้หรอกใครเป็นใครบ้าง มันก็ต้องเซฟไว้ก่อน แต่กูเนี่ยไม่ได้เป็นคนวางระบบหรอกแอดมินเขาเป็นคนจัดแจงจัดการพอเวลากูฟังแล้วก็เอาตามนั้นแล้วแต่ เขาก็อยากจะรักษากูไว้ถ้าไม่มีกูงานก็ล่มอ่ะใครจะมานั่งสอนแทนกูได้ล่ะคำถาม มึงจะมาสอนแทนกูไหมล่ะ
พระก็เป็นพระด้วยจะไปนั่งใกล้ๆมันไม่ได้ด้วยนะมันต้องแอดมินผู้ชาย
เขาก็ต้องล้อมไว้ก่อนเป็นเรื่องธรรมดามันไม่ได้ผิดปกติอะไรเลย เขาล้อมไว้เขาอะไรไว้เขาต้องคอยกันคอยดูใครวิ่งเข้ามาทะเลอะทะล่าเข้ามาบางคนมันก็ทะเลอะทะล่า บรรยายทำอย่างเงี้ย เดินเข้ามาทำอะไร บางคนเดินเข้ามาจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักเวลานี้เขาแสดงธรรมอยู่จะเดินแถลหน้าเข้ามาถ่ายรูป มันใช่เรื่องแล้วน่ะ มันไม่รู้จักกาลเทศะแอดมินก็ต้องกันออกเขาก็ต้องไล่ออก และอีกอย่างบางคนก็ชอบแทรกจังเลยขอคุยนั่นหน่อยนึงขอคุยนี่หน่อยนึงเขายืนถ่ายรอถ่ายรูปกันเป็นแถวยาวไปนั่นน่ะ ต่อคิวยาวกันเป็นร้อยคน มึงคนเดียวจะทะเลอะทะล่าเข้ามาแทรกคิวขอคุยขอแทรกแล้วคนอื่นข้างหลังล่ะที่เขารออยู่ล่ะ มันไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นเขาเลยเหรอเห็นแต่ตัวเองอย่างเดียวไม่เห็นแต่คนอื่น คนมันยืนรอยาวไปหมดอีพวกนั้นก็ยืนกันขาแข็งหมดคนเฒ่าคนแก่ก็ยืนรอทุกคนยืนรอหมดจะมาเอาใจมึงอยู่คนเดียวได้ยังไง
นี่ วัดธรรมมงคลอาจารย์ วัดธรรมมงคล
วัดธรรมมงคล
ใช่ครับที่คุณเจมส์
วัดหลวงพ่อวิริยัง
ใช่ที่คุณเจมส์จะมานะครับ
ใช่วัดเจดีย์
ที่
สมเด็จวิริยัง หลวงพ่อสมเด็จ เจดีย์อยู่ตรงไหนวะ ทุกรอบนะอาจารย์ยืนถ่ายรูปนี่คือปวดหลังเลยนะยืนนาน ยืนหนึ่งกับครั้งรอบหนึ่งเกือบชั่วโมงอ่ะยืนถ่ายรูปอ่ะ แล้วยืนนานๆยืนนิ่งๆอ่ะมันปวดหลัง เวลานั่งเสร็จอ่ะไอตอนยืนไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอตอนนั่งอ่ะ โอ้โหโอยเลย
บอกให้เข้าหลังเรียนว่าแล้ว
วันนี้ใครว่างไปเจอกันโรงแรมรามาการ์เด้นนะ เข้าฟรี เขาอยากให้เราหาคนให้เขาหน่อยเพราะว่าคนเขาไม่มากแต่ห้องโรงแรมเขาจองไว้อะห้องค่อนข้างใหญ่ โลมาการ์เด้นห้องโลตัส บ่ายโมง
ราม การ์เด้น
โลมาการรามาการ์เด้น
ลงมา ห้องโลตัสครับอาจารย์
ห้องโลตัส
ห้องโลตัส
ใครว่างก็มาตอนบ่ายโมงอยู่ใกล้ๆกับเดลินิวอะ โรงแรมรามาการ์เด้น
วันจันทร์ซะด้วย
วันจันทร์ด้วยใช่ จะไปหาคนมาจากไหนเวลานี้แล้ว เวลาครึ่งชั่วโมง เพิ่งเลิกแถวสิเนี่ยเละเทะขนาดเนี้ย
มัน9 โมงแล้ว
อัดวิดีโอไว้ด้วยก็ดีนะฝาก
ฝากด้วย
เดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะว่าเดี๋ยวขออาจารย์พักในรถสักครู่
เวลาเรามาโรงเรียนกูจะตื่นเต้นมากเลย เนี่ยเด็กเด็กลุมกูแล้วตอนเนี้ย นี่ถึงแล้วนะแต่เด็กเนี่ยเต็มเลยตอนเนี้ย